มาแล้วมาแล้วมาแล้วทีเซอร์แรกของ Monster Hunter นะครับผมหนังที่หยิบจับวิดีโอเกมชื่อดังมาทำเป็นภาพยนตร์คนแสดงจริงครับผม ก็หลายๆคนเนี่ยคงจะรอคอยข่าวคราวของหนังเรื่องนี้นะครับ ปรากฏว่าทีเซอร์ออกมาพร้อมกับกำหนดฉายใหม่นะครับ จากเดิมเนี่ยจะฉายเดือนเมษาปีหน้า มาฉายปีนี้ครับผมเดือนธันวาคมนะฮะ หนังฟอร์มใหญ่เรื่องไหนๆเนี่ยแม่งเลื่อนฉายไปปีหน้า แต่เรื่องนี้เลื่อนมาเร็วขึ้น และก็ข่าวล่ามาเร็วนะครับ บ้านเราได้กำหนดฉาย 28 มกราครับ ช้ากว่าที่อเมริกา อีกแล้วครับ ทางโซนี่อีกแล้วทำไมชอบช้ากว่าเมืองนอกก็ไม่รู้นะหลายเรื่องนะครับโซนี่เป็นอย่างนั้นอีกแล้วนะครับ ความน่าสนใจของตัวอย่างสั้นๆนี้ยังไงก็ต้องไปดูกันก่อนนะครับ 16 วิว่าจะน่าสนใจขนาดไหนเราจะได้เห็นอะไรบ้างนะ ยังไม่ใช่ตัวอย่างเต็มนะครับ ยังไงก็ไปดูกันก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะบอกอะไรได้ไม่มากนะ แต่ก็คงจะมีแบบทรงให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันจะไปได้สวยไหม something big บางสิ่งบางอย่างมันใหญ่มากอะไรเงี้ยเหรอ อ่ะหนึ่งสองสาม
What the hell is that?
เช็ดเคี้ยอะไรวะน่ะ หนอนทะเลทรายเหรอ เฮ้ย monster ยักษ์ โอ้โหยิงเลยครับ ปักแค่เนี้ย <laughs> จบแล้วเหรอ อ๋อเมื่อกี้เดียบอส monster คู่บุญของเกมนี้โอ้ว่าแล้วคุ้นๆนะ ถ้าใครเคยเล่นเกมก็คงจะเห็นเจ้าตัวนี้แทบจะทุกภาคอยู่แล้วนะ ผมเคยเล่นภาคเดียวนะ Monster Hunter World ที่ใน PlayStation 4 ก็มีนะไอตัวเนี้ยนะ ก็ทำออกมาได้ ยังไงดีอะขออีกรอบแล้วกันนะ ยังไม่ชัดนะฮะ แล้วก็บอกว่าเป็น Black Deer Boss ด้วย
What the hell is that?
ขอดู CG ชัดๆสักหน่อย เฮ้ย ผมว่า CG ทำได้ดีมากเลยนะ ผมเคยอ่านข่าวแล้วก็ค่อนข้างเป็นกังวลอยู่นะครับสำหรับ Monster Hunter Live Action เนี่ยว่า เฮ้ย ทุนมันไม่ค่อยเยอะอะแล้วเกมเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับแนวแบบล่า monster เนี่ย มันจะต้องมี monster ออกมามากหน้าหลายตา มันก็ต้องใช้งบเยอะ แต่นี่หนังเรื่องนี้นะครับ เท่าไหร่รู้ไหม ถ้าเทียบกับหนังที่ใช้ CG เยอะๆหนังเรื่องนี้ใช้ทุนไปเพียงแค่60 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ไม่ถึง100อ่ะ แสดงว่าอาจจะนะอาจจะนี่เดาไว้ก่อนว่าอาจจะ monster ออกมาน้อย แต่นี่พอเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหค่อนข้างแบบขนลุกอยู่เหมือนกันว่าทำออกมาได้ดีเลยแหละครับ จบแล้วนะสำหรับ Reaction Monster Hunter Teaser Trailer นะครับ อาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรมากนัก แต่เราก็คงจะรู้กันแล้วละครับว่าทรงๆของหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะเท่าที่ผมดูเนี่ยผมเดาได้เลยว่าแม่ง Monster Hunter เวอร์ชันคนแสดงจริงเนี่ยที่แสดงนำโดยมิลล่าโจโววิชเนี่ยน่าจะออกไปในทางสายแอคชั่นเดือดแน่นอนครับ จากการที่เราได้เห็น Black Deer Boss เนี่ยโผล่ออกมาจากทะเลทรายแล้วก็มุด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 ท่าทางเหมือนในเกมเลย มันจะมีท่าจู่โจมอะไรแบบนี้นะครับ แล้วออกมาพุ่งจู่โจมนางเอกอะ่ะแล้วนางเอกก็ยิงปืนกลบนรถหุ้มเกาะโอ้โห มันบู๊แน่นอนครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการได้ผู้กำกับอย่าง Paul W.S. Anderson เนี่ยที่เขาเคยกำกับ Resident Evil หนังที่ทำจากเกมเหมือนกันเนี่ยแล้วก็ดึงแฟนเขาอย่างมิล่าโจโววิชมาแสดงอ่ะมาทำเรื่องนี้จะดีไหมเพราะว่าเรื่องนั้นเนี่ยก็โดนแฟนๆเกมด่าค่อนข้างเยอะว่าแหกเนื้อเรื่องเนื้อหาจากเกมไปมากแต่เรื่องนี้ Monster Hunter เนี่ยผมว่าพล็อตอ่ะมันไม่มีอะไรมากอ่ะมันก็เป็นแนวล่ามอนสเตอร์เนี่ยคงจะไม่ได้แหกอะไรแบบ Resident Evil ที่แบบออกทะเลในภาคหลังๆแบบแหกไปไกลนะ เท่าที่ดูเนี่ยถามว่าหน้าทีเซอร์เนี้ยเอามาให้เราดูเนี่ยผ่านไหมสำหรับผมเนี่ยผ่านกระจุยนะเพราะด้วยความที่ผมก็ไม่ได้ติดอะไรเกี่ยวกับเกมเนื้อหาอะไรอยู่แล้วนะครับสิ่งแรกที่ประทับใจกับการได้เห็นทีเซอร์นี้ก็คือเจ้ามอนสเตอร์อย่างเดียบรอสนี่แหละครับ Black Diablos ใช่ไหมที่โผล่ออกมาเนี่ยผมว่าเป็น CG ที่ค่อนข้างเนียนเลยนะที่มันโผล่ออกมาจากดินแล้วอะไรแบบเนี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องรอดูในหนังแหละว่ามันจะมีปฏิกิริยากับนักแสดงหรือคนแสดงจริงได้เนียนไหมนะครับเวลาเข้าซีนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะขัดเขินหรือเปล่ามันจะแนบเนียนไหมอะไรเงี้ยต้องดูยาวๆนะดูแค่ซีนเดียวยังบอกอะไรบ้างไม่ได้นะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงส่วนตัวอย่างนี้16วิเรายังไม่ได้เห็นจาพนมนะครับพระเอกของเรายังไม่มานะครับ ต้องรอดูตัวอย่างเต็มแหละแล้วตัวอย่างเต็มจะมาวันไหนอะไรก็รอดูอีกที16วิที่ผ่านไปอ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับเพื่อนๆวันนี้ผมมีแขกรับเชิญด้วยนะครับเราจะได้คุยกับพี่แจ็คนะครับจากช่อง YouTube นักร้องลองเล่นนะครับเป็นพี่ที่ชอบเล่นเกมคนหนึ่งและเขาก็เป็นแฟน Monster Hunter นะครับเล่น Monster Hunter เซียนมากนะต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยเขารู้สึกยังไงกับ 16 วิที่ผ่านไปเดี๋ยวโทรไปคุยกับเขานิดนึงนะครับฮัลโหลสวัสดีครับพี่แจ็ค ตอนนี้ Monster Hunter Teaser ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างครับพี่แจ็คให้ทัศนะแบบสั้นๆหน่อยว่าประทับใจไหม
สวัสดีครับผมแจ็คจากเพจนักร้องลองเล่นนะครับ ก็เท่าที่เห็นทีเซอร์ Monster Hunter World ที่ออกมา 10 วิเนี่ย มันก็คงบอกได้ยากนะครับ ว่าหนังมันจะไปในทิศทางไหนดียังไงหรือไม่ดีนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ได้หวังอะไรกับผู้กำกับคนนี้มากมายเท่าไหร่นะ Paul S. Anderson นะครับ แต่ถ้าถามใจผมเท่าที่ผมเห็นตัวมอนที่ออกมาโผล่มาในทีเซอร์ตัวนี้เป็นตัวเดียวชื่อว่าเดียบอสนะครับ ก็พอใจนะครับแล้วทำได้เหมือนดีเหมือนกันนะครับ แล้วตัวนี้ก็อย่างที่ทราบมันเป็นมอนที่เหมือนมอน ที่ออกมาในเกมแทบทุกภาคนะครับ แล้วก็เป็นมอนที่โหดพอสมควรนึงแล้วก็ทำการมีการโจมตีแบบมุดดินมุดดินมุดดินมุดไปมุดมาอย่างเงี้ยก็ทำถือว่าทำใช้ได้นะครับทำเหมือนดีเหมือนกัน ก็ทำให้เรารู้สึกมีความหวังขึ้นมานิดนึงครับเท่านี้ครับผม
นั่นก็เป็นความคิดเห็นของพี่แจ็คคอเกม Monster Hunter คนหนึ่งนะครับที่โหพี่แจ็คพูดออกมาแบบนี้ประมาณว่าไม่ได้หวังอะไรมากแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปอะไรอย่างนี้ก็น่าจะพอได้นะสำหรับคอเกมแล้วคอเกมคนอื่นรู้สึกยังไงอ่ะอยากรู้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูหน่อยนะครับโอเคก่อนจะลาจากกันไปขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนที่โดเนทมาเป็นกำลังใจครับผมก็คลิปนี้นะครับมีคุณณัฐกิจแพทย์พิทยากุล40 บาทครับผมและก็คุณวสินทร์แซ่วอง สนับสนุนเข้ามา 25.46 บาทนะครับ ขอบคุณที่ donate เข้ามานะครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุน donate เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมก็วันนี้จบแล้วนะสำหรับ Reaction Teaser Trailer ยังไงก็แล้วแต่ต้องรอดูตัวอย่างหน้าอีกทีค่อยมาวิเคราะห์กันแบบซีนต่อซีนนะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะฮะ กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไปด้วยนะ แจ้งเตือนกันด้วย ผมทำคลิปอย่างอื่นเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะครับ